สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนขุนเทพดิอโรคยานะครับ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นสมุนไพรต้นหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นต้นสมุนไพรที่ถูกลืมไป แล้วก็คนก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ นั่นก็คือต้นคำไทย นะครับ ต้นคำไทยเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเป็นสมุนไพรที่ มีประโยชน์มีคุณค่าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถใช้ต้นคำไทยนี่ได้ตั้งแต่ ใบดอก ลูก ลำต้นรากคือใช้ได้ทั้งห้านะครับใช้ได้ทั้งห้าเลยทีเดียวมีสรรพเรียกว่ามีสรรพคุณตั้งแต่ยอดยันราก นะครับ ตัวของ ดอกคำไทยเองนะครับมีสรรพคุณสามข้อสำคัญก็คือบำรุงโลหิตบำรุงเลือดอย่างดีเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ โลหิตจาง นะครับคือเลือดไม่ดีนะฮะเลือดเสียเลือดไม่ดีนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนใบของ ต้นคำไทยเนี่ยยังมีสรรพคุณยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนั่นก็คือมีสรรพคุณในเรื่องของการ รักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ สมรรถภาพทางเพศนะครับ แล้วก็มี ต้นต้นคำไทยเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษาผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ โรคต่อมลูกลูกหมากด้วยนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสรรพคุณของดอกคำไทยเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นจริงว่าลักษณะของต้นจริงเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันนะครับตามมาทางนี้เลยนะครับ <coughs> อ่าบางคนก็อาจจะปลูกคำไทยไว้บ้างแล้วนะครับก็มีหรือบางคนอาจจะปลูกไปแล้วไม่รู้จัก ว่าเป็นยาคิดว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับ นะครับเพราะว่าดอกของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะมีความสวย นะครับมีความสวยเลยทีเดียวบางคนก็ปลูกเอาไว้หน้าบ้านนะครับทางภาคอีสานเนี่ยนะครับทางภาคอีสานหรือหมอแผนโบราณนะครับก็จะใช้ กิ่งของดอกคำไทยเนี่ยนะครับในการ ขับไล่ผู้ผีปีศาจนะครับเอามาพรมน้ำมนต์ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายนะครับ เราจะเห็นว่าที่เราใช้นะครับจะเป็นดอกตูมนะครับดอกตูมเนี่ยเราก็จะเริ่ม ทำการเก็บ ดอกตูมนะครับ เอาเอามาใช้นะครับ <coughs> ถ้าเป็นดอกที่บานแล้วอันนี้ดอกตูมอย่างนี้นะฮะ ดอกตูมอย่างเงี้ย เราก็จะเอามาใช้นะครับดอกจะไม่ได้ใช้ดอกที่บานแล้ว นะครับเดี๋ยวจะให้ดูดอกที่มัน บานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกที่ค่อนข้างที่จะบานหมดแล้วหมอไทยก็จะไม่ไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้เฉพาะ ดอกตุ่มๆเท่านั้น นะครับอย่างที่บอกนี่แหละครับดอกของคำไทยเนี่ยนะครับมี สรรพคุณในเรื่องของ การ บำรุงเลือด ฟอกเลือดนะครับ ส่วน ตัวใบเองนะครับ ก็ เราจะเอามา ต้มนะครับเป็นชาเพื่อดื่มบำรุง สมรรถภาพทางเพศนะครับหรือผู้ที่เสื่อม สมรรถภาพทางเพศได้ดีนะครับ อนอกจากนั้นใบนะครับใบเนี่ยใบ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะฮะใบ ใบของดอกคำไทยเนี่ยนี่ให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ยใบดอกคำไทยนะครับจะมีลักษณะอย่างนี้นะ ใบดอกคำไทยนี่นะครับถ้าเราเอามาหั่นเป็นฝอยนะครับ ก็ <coughs> สามารถรักษาหั่นเป็นฝอยทำแบบเหมือนคล้ายๆกับยาเส้นนะฮะเหมือนยาสูบเสร็จแล้วเอามามวนบุหรี่สูบรักษา ริดสีดวงจมูกนะครับไซนัสอะไรต่างๆนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้แนะนำสมุนไพรให้เพื่อนๆดูหนึ่งต้นนั่นก็คือ ต้นคำไทยนะครับถ้าเกิด ดอกมันแก่แล้วนะครับอันนี้แก่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ เข้ามาใกล้ๆนิดนึงชาย แก่แล้วนะฮะก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นพวงแบบ ลูกเงาะอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ <laughs> ดอกแก่ นะครับที่เป็นลูกแล้วเนี่ยนะครับมันดูสวยยิ่งกว่าดอกของมันจริงๆอีกนะฮะ สวยยิ่งกว่าดอกของมันอีกนะฮะ นี่เอาละครับนี่ตัดเอาไปวันนี้มีโอกาส ได้เอาไปทำเป็นยานะครับเป็นสมุนไพรสุดที่สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยว <coughs> ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับสมุนไพรใน สวนขุนเทพนะครับดิอโรคยานะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ